ทำไมถึงต้องเป็นวันนี้ด้วย คือร้านเขาบอกว่ามันมีเค้กอาจจะขึ้นให้ดู คือมันมีเค้กที่แบบว่าเป็น special เกี่ยวกับวัน Valentine
มันก็จะไปพ้นเพลงของขวัญได้ไง
โอ้มันเลี่ยนไปแล้วมั้งที่รัก กลิ่นมันเหมือนยางลบ จะมาดูผลตรวจสุขภาพนะคะทุกคน ก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นประมาณเหมือนแบบให้ยาได้เลยอะ ย่องค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wawawip นะคะ หน้าตาคิมอาจจะแปลกไปเพราะว่าคิมเป็นสิวนะคะ ทุกคนช่วงนี้คิมก็เลยตัดสินใจที่จะไว้หน้าม้ายาว เพื่อที่คิมจะแบบว่าเหน็บไปนะคะ เรื่องของเรื่องมันก็คือตอนที่คือก่อนปีใหม่อะคิมไปตัดผมใช่ปะก็เหมือนว่าช่างอะก็ตัดหน้าม้าให้คิมอะแบบหนาเกินไป แล้วคิมก็รู้สึกว่าหน้าม้าหนามันไม่เข้ากับหน้าคิมอะไรเงี้ยคิมก็เลยคิดว่าจะไว้ยาวนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะตัดใหม่คิมมาทำ vlog เพราะว่าคิมรู้สึกว่าแบบห่างหายจากช่องไปนาน เพราะว่าคิมทำงานใช่ปะกิจวัตรประจำวันหลักๆอะก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีแต่แบบว่าทำงาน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 อะ get ปะก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่คิมอะหยุดงาน แล้วก็จะไปทำ activity ต่างๆ ข้างนอก แล้วก็จริงๆอะคิมอะนัดตรวจสุขภาพอะก็คือวันศุกร์แต่ว่าเหมือนหมออะนัดให้คิมก็คือตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาเลยคิมก็งงว่าแบบว่า เออทำไมถึงต้องเป็นวันนี้ด้วย โอเคทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบสองแล้วคิมอะตรวจสุขภาพประมาณเจ็ดแปดโมงเช้า แล้วคือคิมอะนอนไม่เป็นเวลาเว้ย มันก็เลยทำให้คิมอาจจะนอนหรืออาจจะไม่นอนก็ก็ก็ดูก่อน แต่ว่าคิมอะต้องอดอาหารตั้งแต่ห้าทุ่มตอนนี้ก็คือคิมกินได้แค่ น้ำเท่านั้น และตอนนี้คิมก็กำลังจะทำงานอยู่นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วย เราไปเจอกันที่พรุ่งนี้เช้ากันเลย ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่านะคะทุกคน คิมก็กำลังจะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล แต่ว่าเมื่อกี้ดูไปนั้นแล้วเขานัดประมาณแปดโมงกว่าๆมันก็ต้องไปโรงพยาบาลแบบก่อนอยู่แล้วใช่ไหม มันมีแผนอยากพาเขาไปไหนเปล่า
จวดไหม
เจออีกแล้วเหรอ แต่ว่าเขาว่าอยากกินเค้กร้านเมอาที่มันเป็นแบบเค้ก special แบบ Valentine อะไรอย่างเงี้ยที่รักอ่ะจะไปซื้อให้น้องไหม
ไป กูทำไมหน้ากูโทรมอย่างนี้เนี่ย
เอาไม่น่าไม่เหมือนกันวะ
อ๋อไม่ใช่ นี่นี่นี่
อะไร
ชวิงไม่ช่วยอะไรเลย
ไปเจอกันที่โรงพยาบาลกันจ้า มาทุกคนก็คือเราตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็คือเหมือนเขาแบบ Big Cleaning Day วันพุธอะแล้วเราก็ยังไม่ได้ตรวจอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่านัดเก้าโมงครึ่งซึ่งตอนนี้เป็นเวลาแบบแปดโมงกว่าๆก็เลยตัดสินใจไปคาเฟ่ก่อนดีกว่า คือร้านเขาบอกว่ามันมีเค้กอาจจะขึ้นให้ดู คือมันมีเค้กที่แบบว่าเป็น special เกี่ยวกับวัน Valentine อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีอยากจะไปแบบว่าไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแบบตัดสินใจว่าโอเคนั้นเดี๋ยวจะรีบไปคาเฟ่ก่อนเพราะว่ากลัวเค้กกับมันจะหมดอะไรอย่างงี้ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงนะคะทุกคนตอนเก้าโมงครึ่งเพื่อไปตรวจอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เป็นอันเสร็จในการตรวจสุขภาพวันนี้ ถ้าถามว่าตรวจเร็วไหมคิดว่ามันก็ไม่ได้ช้ามันก็ตรวจเร็วนะแต่ว่ามันแบบติดตรงที่เขาแบบทำความสะอาดอะไรเงี้ยนิดนึงก็เป็นการตรวจสุขภาพครั้งแรกของครีมนะทุกคนเดี๋ยวไปคาเฟ่กันนะคะทุกคนโดยที่วันนี้เราจะมีผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือพี่ปันนั่นเองเฮ้ <laughs> ไปคาเฟ่กันจ้า ไหนไหนไหนก็คือร้านยังไม่เปิดนะทุกคนเพราะว่ายังไม่เก้าโมงตอนนี้มันเป็นเวลาแปดโมงห้าสิบเจ็ด นี่โชว์เล็บน่ารักไหม น่ารักมาก ที่รักเธอมีแบบร้องเพลงอวยพรให้เขาวัน Valentine อย่างนี้ปะ
มาแบบไม่เตรียมเลยฮะ
<laughs>
ปีปีก่อนปันร้องเพลงอะไรนะ
ฟรีสไตล์
มันก็จะไปพ้นเพลงของขวัญได้ไง
โอ้มันเลี่ยนไปแล้วมั้งที่รัก ร้องอยู่เพลงเดียวไปกัน ได้น้องมาแล้วครีมจะบอกว่าครีมอ่ะชอบตัวนี้มาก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 คือครีมมาร้านของพี่เมียเจียละครั้งนะทุกคนก็คือครีมจะสั่งอันนี้ก็คือเป็นมัทฉะคาราเมลนะคะทุกคนครีมอ่ะกินแบบบ่อยมากแต่ว่าช่วงนี้ครีมแบบลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้ก็คือไม่ค่อยได้กินนะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไปกินเค้กมาก็คืออร่อยมาก
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มานวดกันนะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเซ็นทรัลมาแล้วปูปูก็ซื้อบาร์บี้บาวให้ก็คืออันนี้นะคะทุกคนเป็นเซรั่มแบบรองก่อนแต่งหน้าก็คือเลือกลิปไม่ถูกก็เลยเออซื้อวิตามินอันนี้มาแล้วกันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานวดกันนะคะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่คิมทำงานมาก็คือคิมพูดเลยว่าแบบว่าร้านนวดคือตอบโจทย์คิมมากที่สุดคิม I love มากโอเคเดี๋ยวไปนวดกันค่ะ พูดไม่ชัดมากเวอร์ ก็คือแบบโอ้สมมติ โอเคค่ะทุกคนคิมก็จะมาพูดนะว่าแบบวัน Valentine เนี่ยไปทำอะไรบ้างคือคิมอาจจะอัดคลิปไม่ประติดประต่อแล้วก็อาจจะทำให้แบบทุกคนแบบไม่เข้าใจว่าคิมไปทำอะไรบ้างนะทุกคนเมื่อเช้าอ่ะก็คือคิมอ่ะได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะทุกคนซึ่งคิมหมดจากการตรวจสุขภาพครั้งนี้ไปทั้งหมด สองพันหกร้อยห้าสิบหก บาทนะคะทุกคนคือคิมอ่ะตรวจมันโปรแกรมที่สองโปรแกรมที่สองเนี่ยมันประมาณ สองพัน นิดๆบวกค่าตรวจภายในนะคะทุกคน แล้วก็คิมก็เพิ่มตรวจอย่างอื่นแบบจิปาถะแบบมะเร็งลำไส้เพราะว่าคิมแบบเป็นคนไม่ค่อยถ่ายอะไรเงี้ยคิมก็เลยแบบกังวลคิมก็เลยตรวจเพิ่มนะคะแล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีเพราะว่าคุณพ่อของคิมอ่ะอ่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะแล้วก็คิมอ่ะก็เลยอยากจะตรวจว่าเออคิมแบบเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ตรวจเพิ่มก็คือภูมิต้านทานนะคะทุกคนคือมันจะแบ่งสองอย่างก็คือมะเร็งปากมดลูกอ่ะมันจะยังไม่ได้ผลเลยในวันนั้นแต่ว่าผลตรวจสุขภาพอะคือมันจะได้ผลเลยในวันที่เราตรวจนะคะทุกคนแต่ว่าครีมอะได้ให้เขาตรวจมะเร็งปากมดลูกอะส่งผลทางอีเมลนะคะซึ่งครีมก็ได้รับผลแล้วนะคะทุกคนก็มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งผลตรวจก็คือปกตินะคะแล้วก็เขาแนะนำว่าเราควรที่จะตรวจทุกๆปีด้วยนะคะผู้หญิงก็ทำไมครีมถึงต้องตรวจนะคะเพราะว่าครีมอะสนใจที่ครีมจะไปฉีดมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี นะคะซึ่งมันจะได้ผลก็ต่อเมื่อไม่ยังไม่มีเชื้อ เอช พี วี อะอะไรประมาณนี้นะครีมไม่ได้แบบรู้ลึกมากแต่ว่าเท่าที่ครีมศึกษามาก็คือมันจะได้ผลกับคนที่ไม่เคยมีเชื้อมาก่อนซึ่งพอครีมไปตรวจแล้วใช่ปะมันไม่มีเชื้อครีมก็เลยจะไปฉีดมะเร็งปากมดลูกนะคะทุกคน
Wow.
วัคซีนที่คิมเลือกก็คือเก้าสายพันธุ์นะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวคิมจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะคะทุกคนคิมไปตรวจสุขภาพตอนเช้าก่อนที่คิมจะไปตรวจภายในนะคะหมอเข้าเก้าโมงครึ่งคิมก็เลยได้ไปไปร้านพี่เมอานะคะก็คือไปกินพวกแบบชาเขียวเค้กใดๆแล้วหลังจากคิมตรวจเสร็จนะคิมก็ไปเซ็นทรัลไปกินข้าวนะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นคิมก็กลับมาบ้านแล้วก็ไปนวดก็คือนวดคิมนวดที่ร้านเดี๋ยวคิมขึ้นให้ร้านมันแบบค่อนข้างแบบดีมากๆแบบบริการดีมากจะมีพนักงานพาเราไปแน่นอบตัวคิมอบตัวแล้วมันเป็นแบบเนี้ยเขาบอกว่าแบบเลือดลมไหลมันจะดีอะไรเงี้ยแต่ว่าคิมก็แบบตกใจทำไมแบบมันเป็นรอยแดงอยู่หลังแขนครีมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเซ็นทรัลนะทุกคนช่วงที่ไปเซ็นทรัลก็คือนี่บันบันก็ซื้ออันนี้ให้นะคะทุกคนครีมแกะมาแล้วแหละมันก็คือไอวิตามินเซรั่มซึ่งครีมอะเลือกตัวเล็กสุดเลยเพราะว่าคิดว่าราคามันค่อนข้างแพงอยู่นะทุกคนและคิมก็ยังไม่กล้าแบบแกะใช้เลยอะแต่ว่าเขาบอกว่าแบบใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วหน้ามันจะดีขึ้นซึ่งครีมก็ยังไม่ได้ใช้นะทุกคนก็เลยไม่รู้จะรีวิวอะไรกลิ่นมันออกเปรี้ยวๆ fruity fruity หน่อยกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยอะทุกคนตอนเด็กๆกลิ่นเหมือนยางลบเอ้ยเออใช่กลิ่นมันเหมือนยางลบที่คิมคุ้นเคยตอนเด็กๆอะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบแต่งหน้า everyday look นะทุกคนก็ไม่มีอะไรเลยทุกคนจริงๆ vlog มันก็ไม่ได้ active อะไรมากนะก็แบบไปนู่นไปนี่แต่ว่ามันก็ active กว่าทุกวันเพราะปกติอะคิมจะไม่ไปไหนเลยนะคะทุกคนคิมจะอยู่แต่บ้านทำงานอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านเพราะคิมทำงานแบบ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะไม่ได้ไปแบบไปข้างนอกเลยอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวคิมจะมาดูผลตรวจสุขภาพนะคะทุกคนก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นคิมก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกติทุกอย่างแต่ผลที่ไม่ปกติก็คือคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะทุกคน สูงกว่าเกณฑ์ปกติ แล้วก็ไขมัน แอล ดี แอล ตัวร้ายก็ค่อนข้างสูงกว่าปกตินะคะทุกคน ประมาณเหมือนแบบให้ยาได้เลยอะคือ คือเขาไม่ควรเกินหนึ่งร้อยแต่คิมได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอะทุกคน มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะ คือคิมอะชอบกินน้ำหวานชอบกินของหวานอะไรเงี้ย พอคิมมารู้ผลใช่ปะตอนคิมเป็นคนแบบไปหาหมอแล้วเขาพูดอะไรเงี้ย คือคิมแบบอยากจะอ้วกของที่คิมกินออกมาด้วยความรู้สึกผิด แต่ในใจตอนเนี้ยคือแบบดีแล้วที่ได้กิน มันอร่อยอะทุกคนเข้าใจปะแต่ว่าคิมก็ต้องควบคุมพฤติกรรมนะไม่นั้นคิมก็จะแบบอาจจะเป็นแบบความดันเบาหวานอะไรเงี้ยได้นะในอนาคต แล้วก็ไวรัสที่คิมตรวจเพิ่มไวรัสตับอักเสบบีก็คือไม่พบเชื้อนะคะทุกคน แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่พบอะไรนะคะ ทุกคนก็ปกติหมด อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือครีมอ่ะเพิ่งรู้ว่าครีมอ่ะน่าจะเป็นพาหะทาลัสซีเมียนะคะทุกคน เพราะว่าเม็ดเลือดแดงครีมอ่ะค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีรูปร่างที่แบบผิดรูปอะไรอย่างเงี้ย หมอบอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะตอนนี้ แต่ว่าตอนที่แบบในอนาคตที่จะกำลังจะตั้งครภ์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผล ซึ่งคิมก็เดี๋ยวจะไปหาหมอเกี่ยวกับเลือดเพิ่มเติมนะคะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่คิมตรวจสุขภาพประจำปีแบบนี้ พอเราเริ่มแก่ปุ๊บใช่ปะเราก็เริ่มแบบว่าอยากรักษาสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คิมไปตรวจสุขภาพนะคะทุกคน แล้วคิมก็มองว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดี ปกติครอบครัวคิมอะคือจะไม่ไปตรวจสุขภาพแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็เลยคิดว่าเออในอนาคต ถ้าเกิดสมมติแบบคิมแบบรายได้เยอะกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบพาคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน Valentine ก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับคิม แต่มันก็เป็นหนึ่งวันที่ activity จะจัดเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วคิมก็รู้สึกว่าคิมอยากจะเก็บ moment นี้ไว้แบบดูในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบอัด vlog เอาไว้ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ของคิมนะคะทุกคน ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะทุกคน มันก็เป็น vlog สเปซสปะแต่ว่าก็อยากจะแบบเมามอยกับทุกคนอะไรอย่างงี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Wawawip ด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เราจะยอดเป้าไปถึง หนึ่งพัน sub เท่าที่คิมแบบว่าตั้งใจไว้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ